ดวงปักหลังในเดือนพฤษภาคมของชาวราศีพิจิกในเรื่องของการงาน การงานของคุณในช่วงนี้คุณค่อนข้างจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการงานได้เป็นอย่างดีไม่ว่างานอะไรก็แล้วแต่คุณก็จะได้รับความสำเร็จความช่วยเหลือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีอาจจะมีการทำงานกันเป็นทีมหรือปรึกษาหารือเกี่ยวกับคู่ของคุณและผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณก็จะประสบความสำเร็จในการวางแผนการดำเนินงานได้เป็นอย่างดีคุณมีโอกาสใหม่ๆที่จะได้เดินทางเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือคุณจะได้ติดต่อกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศหรือต่างถิ่นต่างแดนก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีงานของคุณก็มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าและประสบความสำเร็จฉะนั้นก็ถือเป็นช่วงที่ดีในเรื่องของการงานที่คุณจะฝ่าฟันและมุ่งมั่นเกี่ยวเรื่องการงานการงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จและเป็นที่ชื่นชมได้เป็นอย่างดีไม่ว่ากับตัวคุณเองและคนรอบข้างในเรื่องการเงินการเงินช่วงนี้คุณอาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างมากพอสมควรคุณอาจจะให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับคนรอบข้างหรือใช้จ่ายไปกับการช่วยเหลือให้คนนั้นคนนี้ค่อนข้างมากคุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับความใจดีของคุณที่คุณจะให้ไปโดยที่อาจจะยังไม่ได้คิดหรือใจอ่อนเกินไปช่วงนี้คุณค่อนข้างจะวิ่งหาเงินมากเป็นพิเศษแต่คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้เงินแต่มักจะใช้จ่ายให้กับคนอื่นซะมากกว่าไม่ค่อยได้ใช้จ่ายให้กับตนเองมากนักชาวราศีพิจิกช่วงนี้อาจจะวิ่งวุ่นในการหาเงินค่อนข้างมากแต่ก็มีโอกาสดีๆที่จะทำให้การเงินของคุณเบ่งบานขึ้นหรือเติบโตขึ้นอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวคุณอาจจะมีงานใหม่ๆเกี่ยวกับงานราชการหรือต่างถิ่นต่างแดนที่จะทำให้การเงินของคุณพุ่งขึ้นไปอย่างที่คุณคาดไม่ถึงในช่วงนี้ก็ขอให้คุณสังเกตดูดีๆว่าการเงินของคุณช่วงนี้หากได้รับเกี่ยวกับงานราชการหรืองานต่างถิ่นต่างแดนก็จะเป็นคุณแก่คุณค่อนข้างมากเลยทีเดียวรวมถึงบางคนที่ทำงานเป็นพนักงานปกติไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว หากคุณทำงานเด่นคุณก็จะได้รับการโปรโมทจากผู้หลักผู้ใหญ่อย่างดีทำให้รายได้ของคุณเพิ่มเติมได้มากขึ้นในช่วงนี้ได้ดีทีเดียวทางด้านความรักสำหรับคนโสดช่วงนี้คุณค่อนข้างจะมีความเชื่อมั่นในตนเองค่อนข้างมากคุณอาจจะยังมีความลังเลเกี่ยวกับเรื่องความรักอยู่บ้างอาจจะมีคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาเข้ามาหาคุณซึ่งคุณอาจจะยังไม่แน่ใจแม้กระทั่งคนที่เข้ามาคุณก็ยังไม่แน่ใจว่าคุณจะไปกับเขารอดหรือเปล่าทั้งที่คุณพึงพอใจเขามากพอสมควรในเวลาเดียวกันช่วงนี้คุณก็ค่อนข้างคิดถึงแต่ตัวเองมากเป็นพิเศษคุณค่อนข้างจะครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องของตนเองค่อนข้างมากว่าจะตัดสินใจอย่างไรดี การมีความรักก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องเสียเวลาไปกับเรื่องส่วนตัวแทนที่คุณจะมุ่งมั่นในเรื่องของงานก็ขอให้คุณตัดสินใจให้ดีเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของคุณ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้อยากให้มีความตึงเครียดน้อยลง ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นความเครียดจากตัวคุณเองซะมากกว่า คุณอาจจะมีความใจร้อนหรือหงุดหงิดค่อนข้างมาก ก็อยากให้คุณค่อยๆผ่อนคลายอารมณ์ อย่าไปยึดติดหรือเครียดหรือรู้สึกว่าตัวเองต้องแบกรับภาระอะไรมากจนเกินไป จนทำให้ความรักของคุณและคู่ของคุณนั้นลดน้อยถอยลง หากคุณลดความกดดันตรงนี้ลงได้ คุณก็จะค่อยๆแก้ไขปัญหาในเรื่องของความรัก หรือความไม่ลงตัว หรือความใจร้อน หรือความมีปากมีเสียงกันเล็กๆน้อยๆหรือความไม่เข้าอกเข้าใจกันในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดี ก็จะทำให้ความรักของคุณกลับมาสดใสซาบซ่านขึ้นได้อีกครั้งสำหรับชาวราศีพิจิกในปักหลังในเดือนพฤษภาคมนี้